สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาปลูกผักที่ย่าเพาะไว้คราวที่แล้ว อันเนี้ย ชีไม่กี่วันเลยเนี่ย ก็โตแล้วเนี่ย ย่าไม่ได้นับวันไว้อะ เพราะว่า นี่นี่ย่าเพาะมะระกับฟักไว้เนี่ยมะระ สี่กระป๋องเนี่ย โตแล้วย่าต้องใส่ตะกร้าแล้ว ย่ามีตะกร้าเก่าขนมจีนเนี่ยเนี่ย ย่าเพาะไว้ได้สี่อัน ได้สี่กระป๋องเล็กเนี่ยขึ้นดีมากเลยเนี่ย อันนี้ยาวมากแล้วล้มแล้วเนี่ย อันนี้ยาวเยอะเนี่ย ย่าก็เลยว่าจะปลูกสักทีละอันเนี้ย สี่สี่จะปลูกสักสองตะกร้า ฟักฟักยังไม่ค่อยออกใบ นี่ฟัก ฟักออกใบน้อยอีเพิ่งออกใบแรกยังไม่ปลูกเพราะว่าเราให้ เราให้ให้มีใบสองก่อนแต่ย่าจะเลือกอันนี้อันนี้มีใบสองแล้วย่าจะเลือกปลูกสักตะกร้าหนึ่งฟักอ่ะเนี้ยวันนี้ย่าจะ ปลูกก็สองอย่าง อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นอ่า นี่ต้นใหญ่เนี่ยมะระ ขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ เนี่ยไม่กี่วันเลยมะระ โตแล้ว อันนี้ย่าก็มีตะกร้าเก่าเนี่ย ตะกร้าเก่าคือตะกร้าขนมจีน ตะกร้าขนมจีนย่าเนี่ย ย่าก็เลยว่า เอาตะกร้าเก่ามาดัดแปลง ประหยัด ประหยัดมูลค่าไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ ซื้อของวัสดุมาเอาวัสดุเก่าๆเนี่ยมาเมื่อก่อนนี้ย่าขายขนมจีนไง ย่าก็เก็บตะกร้าตะกร้าไว้ เอออันนี้ย่าจะมาเพราะมะระรากเขาคงไม่ยาวเท่าไหร่หรอกย่าก็เลยว่าตะกร้านี้ก็พอมั้ง อืมย่าก็เลยนี่ย่าก็ก็ใส่กับมะพร้าวไปก่อนเนี่ย ย่ากลัวแบบไอ้ก้น ก้นแบบดินเดินจะรั่วหมดย่าเสียดายดินเพราะดินย่าก็ต้องซื้อเหมือนกัน เนี่ยย่าก็ปรุงดินไว้แล้วย่าก็จะเอาดินใส่เลยเนี่ย อันนี้ปรุงดินไว้แล้วเนี่ย ย่าก็จะเอาดินใส่เลยเนี่ยดินเขาร่วนเดี๋ยวเอาดินเก่าใส่หน่อย เพราะว่ามีมีตะกร้าเก่าดินเก่าหน่อย เพราะมันได้ไม่ร่วนมันได้ไม่ดินได้ไม่ร่วง เพราะย่าปลูกใหม่นี่คือ คือคือร่วงแน่เลยดินน่ะ เพราะว่าย่าใส่ดินน้อยใส่กับมะพร้าวป่นเยอะใส่มะพร้าวฝอยเยอะไง ย่าเนี่ยร่วงหมดเลยอ่ะย่าเอาผ้าปูไว้แล้ว เนี่ย มันจะได้ประหยัด ประหยัดดินของย่าหน่อย เพราะย่าต้องซื้อทุกอย่างเลยอะถุงละยี่สิบอะ <laughs> ซื้อเขาทุกอย่างอันนี้ย่าก็ก็คือพอใส่แล้วย่าก็จะใส่ไอ้ไอ้นี้ไปเลยย่าจะใส่สองต้นหรือสองสองกระถางดีเนี่ยคือมันไม่ยากอะเพราะว่า เอาเนี่ยรากรากงามมากเลยนะ รากงามมาก เอย่าก็จะตั้งไปเลยเนี่ย ตั้งไปเลยตั้งแบบนี้เลย นี่ แล้วก็กบไปข้างๆกบไปข้างๆให้เขาไอ้นี่ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเอาเอาไม้มาปักหน่อยเพื่อให้เขาไม่ไม่โอนเอ็น ย่ากบไม่กบสูงอะกบสูงก็กลัวเขาจะ กลัวเขาจะเน่า เออย่า ก็จะใส่แค่นี้แหละ อืม ย่าจะปลูกสักสองกระถางมั้ง เออ เพราะว่าโอ้มีตั้งสี่อันน่ะ เอาเอาใส่สองอันดีกว่าเผื่อ เผื่อไว้เผื่อเขาจะตายเตยบ้างอืม เผื่อไว้ดีกว่าเพราะมีเยอะอะย่าจะปลูกไม่พอกินเฉยๆ เดี๋ยวเนื้อที่ไม่มี เนี่ยย่าจะปลูกพอกินเฉยๆเลยปลูกก็สองสองกระถางก็คือสองสองไอ้นั่นเลย เออพอเอาย่าเอาไว้พอกินเฉยๆย่าไม่เอาเยอะ เออเดี๋ยวเอาเอาไม้มาปัก อืม ถ้ากบกบดินเยอะย่าเคยปลูกแล้วกบดินเยอะเขาก็ตายเหมือนกัน อืม เขาก็ตายเพราะรากเขาจะเน่า เออเพราะว่าดินหญ้า หญ้าผสม ผสมปุ๋ยเปื่อยไปแล้วไง ปุ๋ยหมักขี้งัวปุ๋ยหมัก อะไรอย่างอ่ะย่าผสมไว้ย่าก็เลยว่าจะเอาใส่นิดๆหน่อยๆเอาดินเอาดินธรรมดาใส่โรยบนหน่อย นี่เดี๋ยวเอาหาไม้มาปักหน่อยเนี่ย ปักเพื่อให้เขาอยู่แบบเนี้ยอืม ก็เดี๋ยวเอากล้องให้ ตรงอ่ะเนี่ย เนี่ยสวยเดี๋ยวย่าก็จะเอาอีกตะกร้าหนึ่ง เออ วันนี้อันนี้มะระมะระพันใหญ่นะมะระพันใหญ่ เออย่าปลูกตะกร้านี้ก่อนเดี๋ยวย่ายกยกลงก่อน เดี๋ยวย่าจะเอาอีกตะกร้ามันมีอีกตะกร้าหนึ่ง เพราะว่าอืม ตะกร้าใหญ่มีอีกตะกร้าหนึ่งเออตะกร้าเก่างั้นแหละเออนี่ใส่ดินดินเก่าอ่ะอันเนี้ย เป็นดินเก่า เป็นดินเก่าที่ ที่ย่าปลูกเก่ามาย่าก็ผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาดินออกก่อน เอาเอาปุ๋ยผสมหน่อยอันนี้ย่าคอยใส่จุลินทรีย์แสงนะดินในร่วนย่าเอาดิจุลินทรีย์แสงแบบ ลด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 ไว้อะเพราะย่าทำจุลินทรีย์แสงไว้เยอะไง ย่าก็เลยทำแบบลดไว้ เออ ลดจุลินทรีย์แสงไว้เพื่อไม่ให้ เพื่อเพื่อปรับสภาพดิน เนี่ยเดี๋ยวย่าเอาเอาเอาดินร่วนใส่หน่อยเอาโกยอันนี้ออกหน่อย เอาดินนี้ใส่หน่อยเพราะหนักเลยอะ ย่าใส่ถ่านเทินไว้ด้วย เพื่อให้เย็นน่ะ อืม เดี๋ยวปลูกอีกตะกร้าหนึ่งมาละ ได้สองตะกร้า ปลูกอีกตะกร้าหนึ่งแล้วกัน อืม อืม รดน้ำให้น้อยหน่อยอันนี้ ย่าจะ เอาดินนี้โรยหน่อย ดินนี้ย่าผสมอะไรไว้แล้วไง เดี๋ยวขุดหลุมให้ใส่อันนี้ให้เขาลงไปหน่อย เนี่ยเหลืออีกสองอีกสอง สองกระป๋อง เนี่ย สองกระป๋องเล็กเนี่ยงามอยู่เนี่ย งามมาก ย่าก็จะ ถอดใส่เลย ฟักก็ขึ้นดี อันนี้ได้ไว้ถี่ถี่กระป๋องไง เนี่ยปลูกหมดเลยเอาแค่สองตะกร้าพอแค่นี้ก็พอกินนะ เอาแค่พอกินเฉยๆ มะระพันธุ์นี้อร่อยอร่อยกับมะระหวานที่ย่าเคยซื้อจากลำปางอะ มะระหวานไม่อร่อยยังกินไม่หมดเลย ไม่อร่อย แกงแล้วพอสุกแล้วมันไม่อร่อยเหมือนมะระนี้ไม่ขมไง คือมันหวานมันไม่ขมอะ เออที่จริงมะระมันต้องขมไง เออมะระหวานมันเป็นแบบไม่ขม อืมไม่ขมย่าก็เลยไม่อยาก ไม่อยากไอ้นี่ ไม่อยากปลูกหรอกมะระนั้นก็ซื้อหนเดียว เพราะว่าย่าไม่เคยกินย่าก็เลยจะลองกิน อ่ะอันเนี้ย ทีนี้ย่าก็จะเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวหาไม้มาปักให้ให้เขาสูง ทีนี้ก็ย่าก็เอาแค่เนี้ย นี่ โรยดินข้างๆไปหน่อย โรยเยอะไปเดี๋ยวเขาจะจะเน่า เนี่ยแค่เนี้ย อันนี้อันนี้หาอะไรมาปักให้ ให้ให้เขา ให้เขาตั้งตรงหน่อย อืม เนี่ยปลูกเรียบร้อยมาละอืม อันนี้ย่าก็ได้ไม้มาแล้วเนี่ย ไม้ตะเกียบย่าก็ว่าจะไม้ตะเกียบเนี่ย ปักผูกไว้ ค้ำไว้ เออ ไม้ตะเกียบ ค้ำค้ำไม่ให้เขาโอน เออให้เขาต้นแข็งแรงเพราะย่าไม่ได้เอาออกแดดด้วยแดดมันไม่มีฝนตกตลอดเลยอะย่าก็เลยว่าค้ำเขาไว้ เพื่อให้เขาอยู่ใน ในต้องหาอะไรผูกหน่อยมั้ง ค้ำไว้เงี้ยอืม นี่ ให้มันสี่อันล้อมไว้เลย นี่ไม้ตะเกียบ อันนี้ย่าก็ อันนี้ก็คงจะต้องค้ำเอาอันนี้ ได้สองตะกร้า อืมมะระ หกต้น ต้นละสี่ตะกร้า อันนี้ก็ได้หกต้นไง อันนี้ย่าก็ค้ำมาแล้ว ค้ำไม่ให้ล้ม อันนี้อันนี้ก็คือเอาอันนี้ ตะกร้านี้ย่าก็เอาค้ำอันนี้ค้ำไว้กะลา ย่าไม่ทิ้งเลยอะ <laughs> ได้อะไรมาย่าก็ค้ำเอาไม้ค้ำไม่หมดอันนี้ก็คงเดี๋ยวก็คงจะฟื้นตัวแล้วล่ะเอาถ่านเทินนี้ ตั้งค้ำอะ เพื่อไม่ให้เขาล้มเดี๋ยวพอเขาแข็งแรงออกแดดหน่อย มันก็จะแข็งแรงก็ก็คือเขาก็จะ เขาก็จะไม่ล้มกบดินเยอะไม่ได้ไงก็กลัวเขาเน่า กลัวเขาเน่าเดี๋ยวเอาดินไว้ข้างข้างกะลานี่หน่อย เออดันไว้ เออ เพราะว่าเดี๋ยวโคนเขาเน่า อืม กลัวโคนเขาเน่าไง อืม เพราะว่าอันนี้ย่าผสมปุ๋ยผสมอะไรไว้แล้ว ย่าก็กลัวโคนเขาเน่า เดี๋ยวลองดูก่อน แล้วก็มีแค่นี้เองอะ มีแค่สองห่อ ห่อละสี่อันแพงด้วยเที่ยวนี้ย่า ถ้าโตย่าจะต้องเอา ย่าจะต้องเอาไว้ทำพันธุ์ เพราะซื้อไม่ไหว สี่เม็ดสิบสองบาท มัน มันแพงเกินอะ แพง ใส่มาสี่เม็ดเองห่อหนึ่ง วันนี้ อืม ปลูกมะระ สักสองตะกร้า ปลูกได้สองตะกร้าพอกินแล้วเนี่ย ถ้าเกิดออกลูกดกนะ ก็พอกินเลย ถึงออกไม่ดกอ่ะ เอ่อ ตะกร้าละสองลูก สามลูก ย่าก็พอกินแล้ว เพราะ เพราะว่าอันนี้ อันนี้ลูกสาวเขาชอบกินมะระอ่ะ เขาชอบกินมะระ ก็กินกันได้ทั้งบ้าน แต่ลูกชายไม่ชอบมะระ อืม ลูกสาวชอบอันนี้ อันนี้ย่าก็เลยว่า เอาวันนี้มาปลูกมะระให้ดู อ่า มาปลูกมะระกิน อ่า วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละจ้า สวัสดีค่ะ